สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือรายการ BE Talk วันนี้เราอยู่กับน้องเจฟนะคะ ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน UBRU Smart Freshy Boy ปี สองพันยี่สิบ และรางวัลชนะเลิศ HU-SO Smart Freshy Boy ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เชิญน้องเจฟแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายเจฟโจวินวาเลนเซล่าครับอยู่ชั้นปีที่สามอยู่สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจครับ
ค่ะอ่ามีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รางวัลชนะเลิศทั้งสองรางวัลเลยค่ะ
ก็ดีใจมากๆเลยครับที่แบบ เป็นมันเป็น moment ในชีวิตหนึ่งของเรานะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆรู้สึกว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่ามากๆเลยครับ
ค่ะ แล้วพี่เจฟเคยเอ่อแข่งประกวดอะไรแบบนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับเฟชชี่เป็นเป็นการแข่งประกวดครั้งแรกของผมเลยครับ
ครั้งแรกเลยเราก็ได้รางวัลไปเลยโอ้เก่งมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเอ่อน้องเจฟรู้สึกว่าได้ประสบการณ์อะไรบ้างคะจากการแข่งขันในครั้งนี้
ก็ได้หลายๆอย่างเลยครับแต่ว่าสิ่งที่ได้และรู้สึกว่าคุ้มค่าจริงๆก็คือมิตรภาพจากรุ่นพี่กับรุ่นน้องครับ รู้สึกว่ารุ่นพี่นั้นเอาใจใส่เป็นอย่างดีมากๆเลยครับทั้งการทั้งงานโชว์การเดินหรือว่าบุคลิกต่างๆครับทัศนคติต่างๆอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
แล้วน้องเจฟเข้ามาสู่การประกวดอ่า Smart Freshy Boy ได้ยังไงคะ
ก็ตอนแรก จะมีพี่แบมกับพี่ป้อนเชิญให้ผมมาตอนแรกผมก็ปฏิเสธครับแต่ว่า
ค่ะ
คิดๆมาแล้วแบบมัน มันมีโอกาสแค่ครั้งเดียวก็ลองทำดีกว่าครับดีกว่าแบบ
อืม
มาเสียใจทีหลังครับก็เลยยอมทำ
แล้วหลังจากลงประกวดแล้วก็รู้สึกสนุกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากการอ่างานประกวดนะคะ ที่ได้รางวัลมาทั้งสองรางวัล มีงานอะไรติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างครับมีแบบถ่ายให้พรีเวดดิ้งหรือแบบ
อืม
มีขึ้น งานเดินอยู่เซ็นทรัลอะไรอย่างนี้ครับก็มีบ้างครับ
งานเดินอะไรคะที่เซ็นทรัล
จะเป็นแฟชั่นโชว์ครับ
ที่เซ็นทรัลแล้วก็ถ่ายแบบอย่างนี้ใช่ไหมงานถ่ายแบบนี้มีเข้ามาบ่อยไหมคะ
อืมมีเป็นช่วงๆครับ
ค่ะ ส่วนมากจะถ่ายแบบเป็นของอะไรคะ
ถ่ายแบบ ก็แบบ ตอนแรกใช่ไหมครับเขาก็จะให้ถ่ายว่าแบบ เขาจะมีสังกัดของแต่ละสังกัดครับก็แบบ
อืม
เขาก็จะถ่ายให้เราแบบเป็นหน้าใหม่อะไรอย่างนี้เผื่อมีใครอยากได้แบบลุคเรานี้เขาก็จะแจ้งเราอีกทีนึงครับว่าเขาอยากได้แบบลุคนี้ขายของอันนี้ครับ
อืมเหมือนมีบริมีบริษัทแล้วก็ถ่ายสต็อกเก็บไว้
ใช่จะมีนายหน้าอีกอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อเขาก็ส่งโปรไฟล์เราไปตามบริษัทโฆษณาต่างๆ
ใช่ครับ
อันไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามา แล้วมีตัวไหนที่แบบรู้สึกว่า โอ้ว้าว ได้ไปถ่ายของบริษัทนี้ด้วยมีไหมคะ
อ๋อตอนตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ผมโฟกัสกับการเรียนแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ครับ
อืม อืมโฟกัสกับการเรียนเป็นหลักก่อนเนาะ แล้วพี่เจฟสนใจแบบว่าเข้าไปสู่วงการบันเทิงอะไรอย่างนี้ไหมคะ วงการถ่ายแบบหรือในแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สมมติว่าเรียนจบแล้วในอนาคต
ถ้า ถ้าตอนนี้ยังครับยังเป็นเหมือนเดิมครับอยากโฟกัสกับการเรียนให้เต็มที่ก่อนครับเพราะผมรู้สึกว่า
อืม
ผม ผมยังแบบ เรียนรู้ได้อีกเยอะผมก็เลยอยากโฟกัสจุดจุดนี้ครับอยากแบบใช้เวลาในมหาลัยให้ให้แบบเต็มที่ก่อนครับ
อยากใช้ชีวิตเป็นเด็กนักศึกษาไปก่อนเรียนรู้ให้เต็มที่ไปก่อนใช่ไหมคะตอนนี้พี่เจฟก็อยู่ปีสามแล้วเนาะแต่ว่าก็ทั้งเรียนด้วยทำกิจกรรมด้วยมีแข่งเฟรชชี่แล้วก็จะมีงานในมหาลัยต่างๆเข้ามาล่าสุดตอนนี้ก็มหาลัยของเราก็กำลังมีการแข่งขันนะคะ
ใช่ครับ
UBRU Game ซึ่งพี่เจฟก็เป็นตัวแทนของสาขาเราไปเป็นนักกีฬาในทีมบาสเกตบอลของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะไม่ทราบว่าพี่เจฟเนี่ยเล่นบาสเกตบอลมานานหรือยังคะ
เล่นเล่นมานานมากๆเลยครับเจ็ดปีได้แล้วครับ
ค่ะ เจ็ดปี
ใช่ครับ
ทำไมถึงสนใจในการเล่นกีฬาบาสเกตบอลคะ
มันเป็นกีฬาที่ ยอมรับนะครับว่ามันเป็นกีฬาที่เหนื่อยมากๆเลยครับเพราะว่ามันต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งบุกวิ่งกันพร้อมกันทั้งห้าคนครับ
อืม
แต่สิ่งที่ผมชอบจริงๆก็คือ มัน ได้อยู่กับเพื่อนครับได้เล่นกับเพื่อนมันสนุกตรงนี้ครับ
อืม
ได้แพ้ชนะกับเพื่อนนี้ครับ
ได้ได้ได้ออกกำลังกายแล้วก็มีเพื่อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ตอนที่แข่งของระดับรอบมหาลัยเนี่ยได้รางวัลตอนนี้ชนะได้ได้รางวัลอะไรคะ
ได้รองชนะเลิศอันดับที่สอง
อ๋อก็คือที่สามเหมือนถ้าเป็นเทียบก็คือเหรียญทองแดงนั่นเองรู้ดีใจด้วยนะคะเก่งมากๆเลยแล้วตอนนี้พี่เจฟก็กำลังเรียนอยู่ที่ชั้นปีที่สามนะคะ
ใช่ครับ
มีอะไรที่อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆที่แบบสนใจอยากมาเรียนกับเราหรือว่าสิ่งที่พี่เจฟได้รับจากการเรียนมาสามปีนี้ค่ะ
ก็ ถ้า ถ้าน้องๆสนใจภาษาอังกฤษแล้วก็อยากเรียนรู้เรื่องธุรกิจนะครับสาขานี้ก็จะเป็นอีกสาขาหนึ่งที่เหมาะกับน้องมากๆแล้ว ถ้า น้องๆชอบการเรียนที่ไม่ได้โฟกัสแค่ในตัวหนังสือสาขานี้ก็เหมาะมากๆครับเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านก็จะสอนไม่ได้สอนแค่ในหนังสือครับจะสอนแบบ ให้ความรู้ที่อยู่ในนอกตำราอย่างเช่นถ้าให้ยกตัวอย่างนะครับก็จะเป็นคำศัพท์อย่างนี้ครับ อย่างเช่นอาจารย์กนกวรรณใช่ไหมครับก็จะให้คำศัพท์นี้ให้ความหมายปุ๊บแล้วก็จะให้คำที่มันคล้ายกับคำที่มันตรงกันข้ามครับจุดนี้นี่แหละครับที่ผมชอบในสาขานี้ครับก็คือการที่แบบได้เรียนรู้มากกว่าในหนังสือครับ ผมก็ถ้าสนใจที่จะมาเรียนสาขานี้ครับก็
อืม
เข้ามาสมัครกันได้ครับ
งั้นขอถามย้อนไปหน่อยว่าก่อนหน้านี้ตอนม หก พี่เจฟจบจากไหนมาคะ
จบจากนารีนุกูลครับ
ค่ะแล้วทำไมถึงสนใจมาเรียนสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจคะ
ผมว่ามันมันเหมาะกับตัวผมครับผมก็เลยอยากมาลงเรียนที่นี่ ก็แบบมันสมมติว่าถ้าผมไม่อยากไปด้านนี้ผมก็สามารถไปด้านอื่นได้ครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าผม ไม่ชอบการด้านการบินใช่ไหมครับผมก็สามารถไปทำด้านธุรกิจหรือว่าทางโรงแรมนี้ก็ได้ครับมันหลายตัวเลือกครับผมก็เลย สนใจแล้วก็ลงเรียนที่นี่ครับ
อืมเพราะว่าสาขาเราจะมี รายวิชาที่แยกเป็นอาชีพย่อยๆออกไปต่างๆอย่างเช่นการโรงแรมการบินอะไรแบบนี้นะคะซึ่งนักศึกษาก็จะได้เรียนทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ทางวิชาชีพด้วยโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่เจฟมากๆที่มาร่วมรายการของเรานะคะ
ใช่
อี พี หน้าเจอกับใครนั้นอย่าลืมติดตามรายการ BE Talk นะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย